อยู่ทำไมมันดังแป๊กแป๊ก
ลึกนะ
ข้างนี้ไม่เจ็บแต่มันดูแน่น
แน่นใช่ไหม มันบวมข้างในเลยหนู เห็นไหมข้างในอย่างบวมเลย
ๆใช่
มีหนัง มีหนังด้วย
อืม อีกแล้ว
อืม ดูดู ดูดู อย่างยาว อย่างยาวเลย เออแต่แปลกไม่ปวด
อืมไม่ปวดไม่ปวด
ไม่ปวดแต่ว่ามันบวมมากเลยนะข้างนี้บวมเนาะ
ใช่
มีความรู้สึกว่าเนี่ยบวมเนี่ย มีหนังอยู่ข้างใน
เนี่ยจะปวดก็ตอนนี้แหละ
นี่ไงมันมีหนัง มีหนังอยู่ข้างใน มีหนังอยู่ข้างในถ้าไม่ออกก็ไม่โล่ง หนังนอนด้วยนะ ต้องเขี่ยขึ้นมาไม่งั้นมันก็ไม่ขึ้นดูดิดูดิ จะไปม้วนอยู่ในนักหนาดูโบเลย
อืม
เนี่ยโบเลยเห็นไหม โบเลย ข้างนี้ปวดไหม โอ้โห
ไม่ปวดแต่มันแน่นไงพี่ตุ๊ก
ป๊า ด ที่สุดเลย เล็บจะแบบมุดอะไรนักหนาเนาะ ดูความมุดของเล็บสิ ดูพี่จิกจิกไม่อยากจะลงอ่ะ นะ
โอ้ย
จิกไม่อยากจะลงอ่ะเพราะว่ามันลึกมาก ดูดิดูดิความแน่น
อืม
ความแน่นอ่ะ อึดอัดแทน
ใช่ หนูอึดอัดมาก
อึดอัดแทนอ่ะอึดอัดแบบคันๆเจ็บๆไหมหนู
ใช่มันบอกไม่ถูกเลย มันแบบแน่นมันอึดอัดมันหายใจไม่ออก
อืม
มันไม่สบายอ่ะ
อืมไม่สบายเท้าใช่ไหม
ใช่ มันอึดอัดมันบอกยังไงไม่รู้
ดูดิอือหือ
อืม
หนังก็แบบไม่รู้ไปอยู่อะไรนักหนาดูดิ โอ้ย ทั้งหนังทั้งเล็บอะของหนูอะ เบาแล้ว เหลือหนัง เหลือหนังนอนดูดิหนังนอนอยู่ข้างในนู่นน่ะ ลึกๆนู่นน่ะเห็นไหม
อืม
ต้องเปิดผิวลงไปอ่ะ คือแบบพอเล็บออกแล้วอ่ะเนี่ยดูดิหนังเห็นไหมพอพี่กดเห็นไหมหนังแข็งๆอยู่ข้างในอ่ะ มันต้องเปิดผิว คือแบบปกติแล้วหนูเนี่ยดูดิ ปกติแล้วหนูไม่เห็นน่ะ ดูดิ
อืม
มันต้องเปิดผิวอยู่ข้างในเลยอ่ะดู เนี่ย ตรงที่ปวดเนี่ยคือตรงนี้เนี่ย ดูหนังหนูอ่ะ
อืม
คือพอตัดเล็บออกแล้วมันมองไม่เห็น ต้องเปิดผิวหนังขึ้นดู เป็นอะไรที่ทรหดมากดู โอ้โห จุ๊บเว้ย ดูดูดู ทรมานมากดู เหนียวอีกต่างหาก ดึงไม่ขึ้น นะนะ ไปอุดอยู่ได้ยังไงเนาะ ดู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  ดู หือ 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 My God หือ แต่ละข้าง ดูถึงเสียงหนัง แข็งไม่แข็งอ่ะ
อืม
เสียงหนังอ่ะ แข็งไม่แข็ง อยู่ข้างในอ่ะ เบาแล้ว ไม่มีแล้ว ดูดีๆก่อน เบาไหมหนู เบายัง โอเคจ้ะ